สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์ นานาชาติ วิว กุลวุฒิ ถล่มลู่กวางซู คว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพ่น ฉลองมือหนึ่งโลก วิว กุลวุฒิ ไล่ต้อนลู่กวางซู สองเกมรวด ชิงแชมป์แบดมินตัน สิงคโปร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า พร้อมผงาดขึ้นมือหนึ่งโลกอย่างเป็นทางการ ในการจัดอันดับ บี ดับเบิลยู เอฟ วันอังคารนี้ วิว กุลวุฒิ นักแบดมินตันชายเดี่ยว ทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการสิงคโปร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า มาครองได้อย่างสมศักดิ์ศรี หลังโชว์ฟอร์มร้อนแรง ตบชนะลู่กวางซูจากจีน สองเกมรวดในรอบชิงชนะเลิศ พร้อมฉลองการขึ้นครองมือหนึ่งของโลกอย่างเป็นทางการ ในรายการประกาศอันดับ บี ดับเบิลยู เอฟ วันอังคารที่ สาม มิถุนายนนี้ ในรอบชิงชนะเลิศประเภทชายเดี่ยว พบกับลู่กวางซู มือที่ สิบห้า ของโลกจากจีน โดยก่อนหน้านี้เคยพบกันมาแล้ว หก ครั้ง เป็นนักตบชาวไทยเอาชนะได้ถึง ห้า ครั้ง และแมตช์นี้ก็ยังคงทำได้เหนือกว่าเช่นเคย เกมแรก วิวกุลวุฒิบุกหนักใส่คู่แข่งแบบไม่มีให้ตั้งตัว ปิดเกมแบบขาดลอย ยี่สิบเอ็ดต่อหก เกมที่สองก็ยังเป็นวิวที่คุมจังหวะได้ทั้งหมด ก่อนปิดแมตช์อย่างเด็ดขาดที่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คว้าแชมป์ไปครองด้วยสกอร์รวม สองต่อศูนย์ เกม ชัยชนะครั้งนี้ส่งให้กุลวุฒิกลายเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวคนที่สองที่คว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพ่นต่อจากซูเปอร์แมนบุญศักดิ์ที่เคยได้แชมป์ในปี สองพันเจ็ด และ สองพันสิบสอง พร้อมรับเงินรางวัล เจ็ดหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาทไทย ส่วนลู่กวางซูได้รับเงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทไทย หลังจบเกม กุลวุฒิเปิดใจว่า ผมรู้สึกดีใจมากๆ ที่ทำผลงานได้ดีกว่าทุกปี และคว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งรายการ แต่ยังไงเราก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไป ขอบคุณแฟนแบดมินตันทั้งไทยและต่างชาติที่เชียร์เรา และหวังว่าจะมีนักแบดมินตันทั่วโลกหันมาเล่นกันมากขึ้น เพื่อพัฒนาวงการนี้ให้ยิ่งใหญ่ในอนาคต เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนๆกันเลยค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คนเก่ง น้องวิว วันนี้ทั้งเหนื่อย ทั้งเร็ว เป็นทั้งแชมป์ แถมได้ขึ้นเบอร์หนึ่งของโลกอีก อยากให้รู้ไว้ว่าน้องวิวคือความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยนะคะ ในความคิดเห็นที่สองบอกว่า กวาดแชมป์ที่สี่ของปีไปได้แบบไม่เสียเกม สมศักดิ์ศรีมือหนึ่งของโลก เสยผมเล็กน้อย ความคิดเห็นที่สามบอกว่า ตลอดทั้งเกมมีแต่ความเก่ง ความเก่ง เทพวิวได้ยังครับเนี่ย คอนเกตกับน้องวิว ในความคิดเห็นที่สี่บอกว่า เป็นช่วงที่ฟอร์มครบจริงๆ ขอให้รักษาความต่อเนื่องไว้นานๆนะครับ ความคิดเห็นที่ห้าบอกว่า ยินดีกับวิวด้วยครับ แชมป์สิงคโปร์ ดับเบิลยู ที เจ็ ห้าศูนย์ ด้วยฟอร์มดีแบบน่าตกใจ แข่ง สาม เกมคือเป็นอดีตไปแล้ว ปีนี้ขอให้ได้แชมป์ใหญ่อีกหลายๆ รายการนะครับ ความคิดเห็นที่ หก บอกว่า วันนี้ชนะขาดจริงๆ มือหนึ่งสุดยอดยินดีด้วยค่ะน้องวิว ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ